สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ ในตั้มพาเพลิน ภาพที่ท่านเห็นตอนนี้เป็นบรรยากาศที่ผมยืนอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่มีความสะอาดเงียบสงบ แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติที่สวยงาม ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดชัยนาทครับ ที่เห็นเป็นโดมขาวๆเนี่ย อันนี้ก็คือศาลหลักเมืองของจังหวัดชัยนาทนะครับ ถัดจากศาลหลักเมืองออกมานี้นะเป็นหลังคาสีฟ้าๆอันนั้นก็จะเป็นศาลากลางจังหวัดชัยนาทนะครับ นี่คือวิถีชีวิตวิถีชุมชนของคนชัยนาทเมื่อก่อนเนี้ยตรงเนี้ยก็จะมีเรือข้ามฟากวิ่งรับส่งผู้โดยสาร ซึ่งหยุดไปได้ไม่กี่เดือนนี้เองนะครับ เนื่องจากมีสะพานเกิดขึ้นมาใหม่ ก็มีเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนฝั่งขนุน ฝั่งขนุนเขาเรียกว่าท่าชัย แต่ตรงที่เห็นในภาพตรงนู้นนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ เป็นพื้นที่ที่เป็นวัดยางโรงเรียนวัดยางนู้นให้ดูโรงเรียนวัดยางอยู่ไหนเดี๋ยวผมซูมหน่อยนี่โรงเรียนวัดยาง โรงเรียนวัดยางอยู่คนละฝั่งแม่น้ำกับฝั่งนี้นะครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับเทศบาลเมืองชัยนาทนะครับเนี่ยขึ้นอยู่กับเทศบาลเมืองชัยนาทแม่น้ำเจ้าพระยาที่เนี่ยมันก็ไหลผ่านมาจากนู่นนะครับปิงวังยมน่านมานครสวรรค์มาอุทัยธานีแล้วก็มาชัยนาททุกๆบ้านเรือนก็ช่วยกันรักษาความสะอาดครับ ความสะอาดมันจนถึงมาถึงชัยนาทน้ำที่นี่จะเป็นน้ำที่มีความเขาเรียกสม่ำเสมอเนาะระดับน้ำเพราะว่าอยู่เหนือเขื่อนเจ้าพระยา อันนี้เขาจะเลี้ยงปลากระชังกันเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆหน่อยปลากระชังนะเป็นวิถีชีวิตเป็นอาชีพของคนชัยนาทเยอะเลย ไม่ได้แต่แถบละแวกนี้นะครับ หลายๆอำเภอที่มีแม่น้ำไหลผ่านก็จะเลี้ยงปลากระชังชัยนาทเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำท่าจีนที่ไหลไปจังหวัดสุพรรณบุรี แล้วก็แม่น้ำน้อยนะฮะที่ไหลไปที่อ่างทองนะครับ แม่น้ำท่าจีนเนี่ยจะต้นกำเนิดอยู่ตรงวัดปากคลองมะขามเฒ่า ส่วนแม่น้ำน้อยเนี่ยต้นกำเนิดอยู่ใกล้ๆเหนือเขื่อนเจ้าพระยานี่ผมให้ดูชมเรื่อยๆนะครับนะอันนี้คือที่จังหวัดชัยนาทชัยนาทเป็นเมืองเล็กๆครับ เป็นเมืองที่เงียบสงบ เป็นเมืองที่มีเสน่ห์ เป็นเมืองที่น่าอยู่มากนะครับเป็นเมืองที่ไม่พลุกพล่านด้วยผู้คนเท่าไหร่นัก มีประชากรทั้งจังหวัดแค่แสนกว่าคน อาชีพส่วนใหญ่ก็คือทำนานะครับ ปลูกข้าวแล้วก็ปลูกส้มโอ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็คือส้มโอพันธุ์ขาวแตงกวานะครับ มันอร่อยจริงๆ พันธุ์ขาวแตงกวาเนี่ย ถ้าใครไม่เคยทานนะฮะ ต้องหาซื้อส่งไปทางขนส่งได้นะติดต่อดูในเฟซนะมีเยอะนะครับส้มโอขาวแตงกวามีคุณลักษณะพิเศษก็คือเนื้อกุ้งของเขาเนี่ยจะแห้งและจะใหญ่นะครับ และจะหวานเปรี้ยวนิดหน่อยให้รู้ว่าเป็นผลไม้ อันนี้ก็คือสะพานที่สร้างใหม่ล่าสุดอีกสะพานหนึ่งของจังหวัดชัยนาทฮะมีรูปเป็นธรรมจักร บางคนก็เรียกว่าเป็นสะพานธรรมจักรซ้ายขวา ข้ามระหว่างใกล้ๆตัวเมืองเนี่ย นะครับแล้วข้ามไปฝั่งท่าชัยซึ่งสะพานเส้นนี้ก็จะข้ามไปสู่อำเภอวัดสิงห์ ไป วัดทรงเสวย ไปหาคุณส้มฉุน ได้เลยสะพานเส้นนี้สะดวก เลยสะพานไปหน่อยนะครับก็จะไป ไม่เกิน2 กิโลเมตรก็จะถึงสุวรรณาริเวอร์ไซด์รีสอร์ทซึ่งอยู่ติดแม่น้ำเส้นนี้เช่นเดียวกัน นะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเที่ยวจังหวัดชัยนาท มาจัดกิจกรรมจังหวัดชัยนาท มาแต่งงานที่จังหวัดชัยนาทก็ได้ ชัยนาทมีความพร้อมฮะที่จะต้อนรับท่าน นะครับท่านมีโอกาส มีเวลาว่างลองจัดโปรแกรมมานะครับมาไหว้พระ มาไหว้หลวงปู่สุขได้ มาไหว้หลวงพ่อกวย นะครับพระเกจิในชัยนาทมีเยอะมาไหว้หลวงพ่อพระ นะครับ มา ห่มผ้าพระธาตุที่วัดบรมธาตุ นะครับ มาไหว้หลวงพ่อธรรมจักรอยู่บนเขาธรรมมูล นะซึ่งรัชกาลที่5เนี่ยเวลาท่านเสด็จประพาสต้นผ่านเนี่ย ทุกครั้งพระองค์ท่านจะต้องขึ้นมากราบสักการะ แล้วก็ไปขอพรขอโชคขอลาภกับคุณส้มฉุนหรือไอ้ส้มฉุนศิษย์วัดทรงเสวยตอนนี้กำลังดังกำลังฮอตมาก นะครับที่วัดมีสินค้าให้ท่านได้เลือกซื้อมากเลย มันเป็นเสน่ห์นะสินค้าของชาวบ้านที่มานั่งขายเนี่ย มะนาวถุงละ10 บาท ผักต่างๆ5 บาท10 บาทโอ้โห ซื้อ100 บาทนี้หอบทั้งหอบทั้งหิ้วนะครับช่วยชาวบ้านนะครับไปที่วัดทรงเสวยเขาจะมีตลาด บ้านหนองแคเนี่ยทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์และวันหยุดรวมทั้งวันนักขัตฤกษ์และต่อไปเนี้ยไปดูครับเขาจะแต่งชุด ย้อนยุคสมัยรัชกาลที่5และแม่ค้าทุกคน และที่วัดตอนนี้ปรับปรุงมากมายเหลือเกินถ้าใครไม่ได้ไปวัด2 เดือนเนี่ยจะจำวัดแทบไม่ได้เลย ว่าทำไมวัดพัฒนาไปเยอะก็เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดชัยนาท นะครับศรัทธามาแล้วมาที่จังหวัดชัยนาท นะครับศรัทธามาแล้วนะก็ขอให้ทุกท่านที่ไปขอพรก็ขอให้ได้รับพรอย่างที่ท่านได้ปรารถนาเอาไว้ นะจะขอเลขก็ขอให้ได้เลขนะครับ อันนี้คือบรรยากาศส่วนหนึ่งครับผมยืนอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับจะเห็นนะครับเงียบสงบไม่มีเรืออะไรเลยสักลำเดียว ที่จังหวัดชัยนาทเนี่ยสุวรรณาริเวอร์ไซด์รีสอร์ทมีเรือบริการให้ท่าน ได้ล่องเรือจัดเลี้ยงกลางคืนมีดนตรีอยู่ในเรือเรามีเรือทั้งหมด5ลำด้วยกันท่านสามารถมาทีครั้งละ300คนได้เลยหรือท่านจะมาแค่10คน15คน20คน30คนเรามีเรือบริการหมดนะครับแล้วก็จะมีห้องพักที่อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับมีสุวรรณาการ์เด้นสุวรรณาริเวอร์ไซด์รีสอร์ท2โรงแรมนี้70กว่าห้องพักและที่ติดลงแม่น้ำด้วยก็จะมีโรงแรมเจ้าพระยาธารานะซึ่งอยู่ใกล้กับเรา นะครับแล้วก็มีโรงแรมอื่นๆในชัยนาทอีกหลายสิบโรงแรมครับท่านมาชัยนาทท่านเลือกพักได้เลย ท่านถูกใจโรงแรมไหนท่านพักได้เลยครับทุกๆโรงแรมนะครับพร้อมต้อนรับ และดูแลท่านเป็นอย่างดีนะครับอันนี้ก็คือชัยนาท ชัยนาทเป็นเมืองที่น่ารัก นะครับ ท่านลงมาสักครั้งและท่านจะรักชัยนาทผมขอฝากด้วยนะครับ มีโอกาสและมีเวลามาเที่ยวจังหวัดชัยนาทกัน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพครับ ขับรถมาประมาณ2 ชั่วโมงเสร็จๆบางคนก็มา3 ชั่วโมงก็ขับชิวๆค่ำก็จะมาได้บรรยากาศแบบนี้ แล้วก็จะมีร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารเนี่ยแถวนี้มีร้านอาหาร ซึ่งวิ่งมาเส้นจวนผู้ว่านะครับ จะเจอร้านอาหารหลายร้านเลย ติดกับผมที่ผมยืนเนี่ยก็จะเป็นร้านกุ้งเผา กุ้งเผานะกุ้งเผา นี่ร้านกุ้งเผา ตรงข้ามก็จะเป็นร้านลมเร ลมเรนี่เขาขายพวกชาบูเขาขายอาหารหลายอย่างมากนะกุ้งเผานี่ก็มีอาหารหลายอย่างนะครับ กุ้งตัวโตๆนะครับนะถัดไปอีกร้านหนึ่งก็เป็นร้านน้องเปิ้ลนะครับ ซึ่งอยู่เนี่ยคุณนั่งแบบเนี้ยแล้วคุณเห็นวิวสะพานกลางคืนสวยมากนะครับ ที่นี่จะสวยต้องมานะครับนะแล้วเลยสุวรรณาริเวอร์ไซด์รีสอร์ทไปก็มีอะไรอ่ะสำรับกับข้าวนะครับ มีเรือนแพนะครับ มีร้านอาหารหลายร้านให้ท่านได้เลือกกิน ถ้าท่านต้องการบรรยากาศริมน้ำมาชัยนาทไม่ผิดหวังครับ ถูกและดี และสำคัญที่สุดแนะนำเลย มันเป็น signature ของจังหวัดชัยนาทอีกร้านหนึ่งก็คือร้านลาบเป็ดนะอยู่ใกล้ทางออกไปทางสวนนก ใครมาชัยนาทไม่ได้กินลาบเป็ดนี่ถือว่าไม่ถึงชัยนาทนะครับ ส่วนที่สุวรรณาริเวอร์ไซด์รีสอร์ทมีครัวริเวอร์ไซด์ครับบริการท่านด้วยอาหารหลายอย่างท่านลองไปทานเถอะ ผมมั่นใจว่าท่านจะต้องชอบ ไม่อย่างใดก็ต้องอย่างหนึ่งท่านต้องชอบแน่นอน ในราคามิตรภาพครับกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ได้เข้ามาชมคลิปของผมนะผมก็จะพาท่านเที่ยวตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างนะครับ มีโอกาสตอนไหนแล้วผมก็จะพาท่านเที่ยว เพื่อให้ท่านได้มีโอกาสได้เพลิดเพลินเจริญใจ อย่าไปเครียดมากครับ เราต้องอยู่กับโควิดให้ได้ฮะโควิดมันมาแล้วมันก็เรื่องของโควิด แต่พวกเราต้องช่วยป้องกันตัวเอง ป้องกันเพื่อนฝูง ป้องกันญาติเราไม่ให้เป็นโควิดเท่านั้นเองมันก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีมีแต่ความสุข มีแต่ความร่ำรวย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 กันทุกๆ คนนะครับ สวัสดีครับผม แล้วเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ